กาสบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อจ้า หลังจากที่มาแต่ตลาดนี่แม่เพิ่นก็ได้ปิ้งซีน สู้นางน้อยกินแล้วก็มีส้มผักเซนเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวเทงพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง มีส้มผักแล้วก็มีปิ้งซี้นมีแจ่วเพียเพิ่นพี่น้อง แม่นางใหญ่น่ะมักส้มผักส้มผักนี่ก็ โอ้ถ้าเทียบใส่ทาง บ้านแม่นางใหญ่แล้ว ถุงหนึ่งเขาสิขายห้าพันแต่ว่าอยู่พี่สองถุงห้าพันพี่น้อง
ผักสลัดแล้วก็ ผักหอมเปรย์พี่น้อง
ผักเสริม
หอมเจิง
ผักเถิง
หอมเสริม
กินกับเด้อจ้า มีเจียวเพนะพี่น้อง ว่าซีโซนเสาอ้นกับป้ามากินข้าวอันพันป้าก็ยังไปซาโฮพี่น้องเสาอ้นกาพาน้องนุ้งไปซื้อขนม ซื้อกระแลมพี่น้อง ก็เลยได้กินข้าวตามนั้นหลาน น้องมุกกลับไปที่น้ำน้องอานนท์ ติดเจอน้องอานนท์น้องมุกน้องอานนท์เป็นตาแพงกันละ เพิ่นว่าสิขอเมอร์ได้พี่น้องเลย
เพิ่น
สิขอเมอร์
เพิ่นว่าว่าให้แม่ตอนค้าเมื่อละลักเอาเมื่อเพิ่นว่าโอ้ เอาแม่เอ้ยว่าค้าเมื่อละลักเอาน้องนนท์เมื่อนำเพิ่นว่า
น้องอานนท์มีให้ป่ะ
พ่อแม่ น้องบ่ให้ว่าส่วนแม่ลักเอาอีกแม่โอ้ มีแต่กำลังนำเราเดี๋ยว นี่ก็ไปดินนำกันแต่เช้านี่แต่มาแต่ตลาด
ไปที่น้ำน้องอานนท์เมื่อเช้านี้ขึ้นมาก็ไปโลดพี่น้อง แบบ
ก็มาทางแบบกินนี่
หึ
เอาก็มาทางแบบกินนี่นะกว่ากิน ใช่
ซื้อมันยากอะไรเนี่ย
ไม่น่าเอาแล้ว
<laughs> นี่แหละเท่าแล้วยังได้กินซี
อืม
บางคนเท่าแล้วยังกินแจ่วอยู่
ยังยัง
สะอ่อนผักกาดผักสลัดเขานี่แหละ
อืมอากาศเนี่ยว่ะ
อ้าวผักสะผักกาดเขาก็ยัง ผักกาดซองมัดละพันเนาะเจ้าบ้านเฮามัดละมัดห้าพัน
มันอาพันแถมยังได้น้อยพอ ขายกินกำไรแห่งอยู่บ้านน้อยน้ำใหญ่เนาะ คันคนคันคนไม่ได้ทำมาหากินนะ อยู่ไม่ได้พี่น้องอยู่บ้านน้อยน้ำใหญ่ค่ะ
บ่ได้เขาแคม
คันไม่ได้เข้าแก้มมาว่าเป็นประชาชนเต้าหน้าคือนี้อยู่ไม่ได้
ค่าครองชีพสูงพี่น้องเอ้ย
ขายของนี่คนอยู่ตลาดนี่ คำต่อพี่พี่น้อง น้องน้อยก็อืมเครื่องแต่ขายเอาแพงแถมได้น้อยพอพี่น้องเพราะว่าเครื่องแต่ละเธอนี่ต้องได้ส่งมาจากสวรรค์ จากสวรรค์จากเซโนนไหมล่ะ ทั้งที่ว่า ซื้อยูเซโนนี่มันพอแล้วเป็นเพื่อจะไปขายอยู่บุญแพงมีขายให้มันสมราคาเนี่ยพี่น้อง
มันมีมีค่าขนส่งเขาเด้หรอ
อืมค่าขนส่งก็
เขาเฮ็ดก็
ชุดหนึ่งกับสามสิบพันหนึ่ง เลย คันเป็นเศร้าหน้านี้อยู่ไม่ได้พี่น้องอยู่บ้านน้อยไง อยู่พี่กับสำหรับปักเซ่เนาะสมอ สมสมอเลย
ชาวไร่ชาวนาเขายังอยู่บ้านนอกเขายังราคาพอแหน่
อืมอยู่สวนไม่รู้ผักสลัดนะ ไปแล้ว
อืม อืม
อืม
ไปจำเธอทั้งหมด
ชิ้นกระดีแต่นั่งน้อยจิปิ้งมียาซุกก็เริ่มเนาะ มีไหมมียาซุก
ยามักสำนัก
ผู้ดี คันน้อยปิ้งอีกหน่อยหนึ่งนี่ย้ายยังไม่ได้พี่น้อง
เอาแล้ว
อืมเท่าแล้ว แต่เก้าตอนสองสามปีขึ้นหลังพี่น้อง ยานี่มีมีผมงอเลยหนึ่งร้อยสิบสุฟัง ไม่มีผมงอเลยแหละ
บ่ได้กินข้าวนะมันมีแต่เว้าว่า
คนนี้ประมาณสองสามเส้นพี่น้องนางน้อยแล้วเนี่ยมันมาลกเธอ เดี๋ยวนี้เสือลกเธอไม่ได้แล้วพี่น้องเลยแต่เก่าคนเมื่อเวลาหนึ่งน้อยกันแต่ลกเธอผมงอ เดี๋ยวนี้เสือข่าวยังบ่โถเลยนางน้อยก็มีกล้าลกแล้ว
เอา
จะระยะจะเอาละ
เราก็คุยเบิดเลย
อืม
เบิดเลยแล้วนี่ผมขาวนี่ ขาวทองอีกได้ มีทองอีกข้างหน้า
มาคงว่ามีแขกมาหา ขี่รถเก๋งมาหา ถามหาเจ้าของ
เมื่อเราไปกินดีกว่า
อืมเข้าไปตลาด
เอาคือวัวไปไม่ดกนะแม่เนาะไปตลาดกันเนาะ
ไปเพิ่งเพื่อนบ้านเนาะ
อืม เพิ่นยอดบ้านนะ
ไปมาเช่า
จ้า จ้าโถกันมีคนมาสาวเต็มเบิดนี่ก็โอ้แต่แห้ง
กินไปราคาคนเดียว
อืม
กินห่างโอ้โหมันห่างเขาเพิ่มนี่
อืม เอามาหลังเถอะ เจ้า
และเบอร์ของคนเป็นชื่อ
ไปปิ้งดาดบ่
อืม ด่าทำในโปนี่สิยังมันยากด่า เมื่อเข้าด่าเดี๋ยว ปิ้งป่าอยู่พาเดี๋ยวลูกแต่โต๊ะพา โต๊ะอันโตมองไฟนะด่าจุดเป็นห้อยดำไปเลยอยู่เขา
ถูกบ่ทุกท่าน เอ๊ะ
เจ็บตลอด ยางไปซื่อๆยังลง
ทางช่วย มันไปซื้อไม่เอาออกเต่ากู ตลาดที่บาง
ฮะ
เอาไว้ชีพัก มันลุกลงไป เต่ากูมันต้น มากับชีพัก
น้ำอยู่หลังเจ้านี่นะ
อืม
นะตันพี่เอ้ย
ป้า
อืม
อันนั้นกิน
คอยกินมาบางกอกอันนี้เมื่อกี้นี่
ก็ ทั้งเว้าทั้งกินนะแล้วอิ่มลมพี่น้องเอ้ยจะว่าเว้าเป็นเว้าพะยศเว้าพะเยา บ่แลมบ่แลมอยู่
เมื่อกี้จะกินมาบางกอกเบิร์ดมาหนึ่งคน เยอะอิ่มนะ กินมาบางกอกแล้วก็น้ำก็ไปหาเจ้า แล้วนี่น้องๆกันแล้วกันน้ำเข้ามาแบบกินข้าวเอง
ปิ้งซีนตอนเดียวก็บ่ได้เบิดซ้ำ มันกินหลายคนอยู่แล้ว อืม ได้ยินแต่เสียงน้องมุกกับน้องอนนท์อยู่นอกหัวอ่าง
ก็อยู่เราเพิ่งเลือกหาเสร็จแล้วเมื่อวานมันก็มัน คันมันจะตีเลยตักตีมันตีตั้งแต่พุ่นแล้ว อย่าตักแต่บ่ ได้แล้ว
ลูกบ่กินข้าวบ่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ซองน้องใหญ่น้องน้อยสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ลาแน่นะ
มาเร็วอะ
เออลาไปก่อนเด้อจ้
ลาก่อน
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
า บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย